สวัสดีค่ะ papapha นะคะค่ะวันนี้เลิกงามยามดีนะคะเราได้อุปการะแมวนะคะไปให้น้องอีกคนนึงค่ะซึ่งคนรับเลี้ยงเนี่ยตาน่ารักมากเลยเกี่ยวไหมคะพี่ผาวันนี้นะเราก็เลยจะมาดูว่าการเตรียมความพร้อมสมมุติเราเอาน้องแมวเข้าไปบ้านใหม่ๆเนี่ยไม่มีแมวเลยนะสักตัวในบ้านเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะทุกคนทุกคนอยากรู้ใช่ไหมเพราะว่ามีคนหลังไมค์กันมาเยอะมากเลยว่าพี่ผาช่วยทำคลิปรีวิวหน่อยสิถ้าเราจะเอาน้องแมวมาแล้วเตรียมอะไรบ้างนะคะทุกคนนะคะอยากดูแล้วนะคะขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะ Like I'm saying goodbye. เราถึงกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูน้องเหมียวกันเลยใช่ค่ะที่น้องต้องหาบ้านเนาะก็เพราะว่าติดถนนแบบนี้นะคะแล้วน้องก็ชอบวิ่งออกมาเล่นกันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะนี่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงคะป้าเล็ก
โดนรถชนตาเสียไปข้างนึง
ใช่เห็นไหมคะนี่
โดนบ่อยล่าสุดตาเสียเลย
ใช่ตาเสียเลยโดนบ่อยนะคะกระบังลมข้างในแตกนู่นนี่นั่น
ใช่
<laughs> ชื่อจิ๋วค่ะตัวนี้นะดูแล้วเรายังเหลืออีก3ตัวนะที่ยังไม่ได้บ้านค่ะทุกคนเดี๋ยวช่วยกันฝากแชร์ด้วยแล้วอยู่แถวคลอง15หนองจอกใช่ไหมคะ
สี่ตัว ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไป
หมู่หกหมู่หก15 หมู่หก
หมู่6 คลอง15นะคะยังเหลืออีก3ตัวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูท้ายคลิปก็ได้ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เนาะ นี่ค่ะทุกคนมาดูค่ะตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะป้าเล็กตัวนี้แมวเขา
ไม่
ตัวนี้มันขาหัก
อัน
อ๋
นี้พิการได้เจ้าเสือไง
อเจ้าเสือ
เสือขาด้วน
ใช่ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้วนี่ขาด้วน
อันนี้ชายจะให้ก็มีตัวนี้
ตัวนี้
แล้วก็ชาแนล
ป้าเล็กอุ้มชาแนลได้ไหม
ชาแนลไม่กล้าชาแนลดุ
นี่นะคะหาบ้านตัวนี้ชื่ออะไรคะ
เมมันสงสารมันนี่อีก อันนี้คือปัญญาตัวนี้ปัญญา
ตัวเนี้ยผู้สายก็อยากได้ตายเห็นขาด้วนๆนี่เหอะมันน่ารักมัน
น่ารัก
ใจดีนี่
นี่นะตัวนี้นะได้บ้านแล้วค่ะทุกคน
ไปอยู่กับคนใจบุญนะ
ไปอยู่กับอุ้ยน่ารักนะท้องขาวอ่ะท้องขาวน่ารักจังเลย
ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้า
ใส่ถุงเท้าสามข้าง ตัวนี้อยากไปแล้วค่ะทุกคนทำไงดีคะ อยากไปด้วยได้ไหมครับอยากไปด้วยครับอย่าเยี่ยวใส่ตะกร้านะ
ดื้อมากขี้อ่อน
ดมได้กลิ่นแมวค่ะ
พอไม้ดุเท่านั้นแหละนอน พอเขาดุแล้วนอน
นี่ลงมา
นี
ไม่ใช่
่
เอ็งไม่ต้อง
แล้ว อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจเหรอลูกไปกันเลย โอเคค่ะในเมื่อเราได้น้องแมวมาแล้วนะเราก็จะมาหาเลือกซื้อของเพื่อจะเตรียมตัวนะคะอย่างแรกที่ขาดไม่ได้นั่นคือกระบะทรายแมวค่ะที่ตักขี้แมวมีไหมคะ ต้องใช้แบบนี้นะผิวเรียบหน่อยนะคะทุกคนอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีกุกกักกุกกักหลายหลายกุกกัก ถ้าจะเรียบก็คือต้องเรียบแบบเนี้ยเบอร์เนี้ยเรียบไปเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เก็บง่าย น้องยังตัวเล็กอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะใส่ ต้องใส่เล็กๆอะ่ะแต่ว่าน้องเขาอยากได้สีแดง มีแต่สีฟ้าน่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปหาที่ตักขี้แมวอีกอันหนึ่งไปก็ต้องมาร้านแมวโดยตรงค่ะเพราะว่าที่ตักขี้แมวไม่มีค่ะตอน ทำไมถึงไม่อยากเข้าเลยค่ะเพราะว่าไอ้นู่นไอ้นี่ก็อยากได้ไปหมดค่ะทุกคนดูดิที่นอนแมวอะไรอย่างเงี้ยปลาทูแมวอย่างเงี้ยทุกคนที่เอาไว้ใส่แมวอ่ะ ดูดิอยากได้ไปหมดค่ะนี่น่ารักอ่ะนี่อันนี้ดีกว่านะทุกคน แล้วอ่ะอยากให้ใส่ใหญ่ ๆ เลยเพราะว่าเด็กๆอ่ะคือเราอ่ะอยากจะเอาแบบเล็กๆเพื่อให้เข้ากับเขาใช่ไหมโอ้ปุ๊บอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วใส่น้ำก็ไม่ได้ใส่แล้วคือแบบไม่ได้เลย สีเหลือง แดงเขียวเหลือง โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถึงผู้อุปการะแล้ว <laughs> ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อน้องพลอยนะคะนี่น่ารักมากเลยเนาะได้น้องไปกะจะตั้งชื่อว่าอะไรคิดยัง
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดเนาะโอเคนี่นะเดี๋ยวให้เราดูคร่าวๆว่าสิ่งที่ต้องเตรียมอ่ะเดี๋ยวให้น้องก่อนเลยเนาะกระบะทรายมีที่ตักแล้วก็มีที่ใส่อาหารจริงๆจะมีที่ใส่น้ำด้วยแต่เราก็เอาเป็นชามก็ได้ ก็ปลอกคอไม่มีสีแดงนะมีสีฟ้าอันเล็กอะ แล้วก็นี่ค่ะมีทรายแมวแล้วก็อาหารแมวค่ะทุกคนน้องทานอาหารเม็ดได้แล้วเนาะคร่าวๆ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งน้องข้างในกันเลย ยังไม่ได้จับเลยนี่นะส่งมอบคือส่งมอบในเตียงน้องเลยอะไหนดูสิ
เอาค่ะ
กลัวเหรอลูกกลัวเหรออยู่กับพี่พลอยไม่กลัวหรอกพี่พลอยใจดีนะเข้าใจไหมคะ ยังไม่คุ้นนะคะเรามาเราก็จะต้องค่อยๆให้น้องปรับตัวให้น้องแบบดูก่อนเนาะให้อยู่กับพี่พลอยชี้ว้ายตัวไม่ใหญ่หรอกใช่ไหม
ใช่ตัวกำลังพอดีเลย
กำลังพอดีเลยอู้ใจแล้วน่ารักจังเลย อ่ะให้เขาสำรวจเลยให้เขาสำรวจเลย อุ้ย ไหนอะหนีเข้าไปในซอกแล้วใช่ไหม แต่เขาหิวเขาก็จะนี้เองเราก็จะใส่ทรายแมวไว้ได้เลยนะทุกคนครั้งแรกเราเทไปหมดเลยนะคะ1ถุงค่ะครั้งต่อไปเราค่อยมาเติมเอา ที่แมวเนี่ยเก็บ 2-3 วันเก็บครั้งก็ได้เพราะน้องตัวเล็กอาหารเราไม่ต้องแกะเยอะนะคะใหญ่ให้เลย สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อกี้น้องหาย <laughs> หาไงก็หาไม่เจอ น้องไปแอบอยู่ซอกนะคะหาไม่เจอลองดูซิน้องกินไหมอะ กินอาหารไหมลูกโอ้ยังกลัวอยู่ได้กลิ่นอาหารหอมไหม กลัวเหรอลูกอุ้ยน้องกลัว ต้องรอน้องปรับสภาพวันหนึ่งนะคะทุกคนนี่แล้วก็จะอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกประมาณสัก7 วันค่ะถึงจะเอาไปทำวัคซีนได้นะคะตายแล้วน้องกลัวค่ะทุกคน นี่นะต้องให้น้องปรับสภาพนิดนึงให้น้องวิ่งเล่นตามแถวนี้ก่อนนะคะ
อยู่ข้างก่อนนะ
ใส่ปลอกคอไว้จะได้ไม่หายค่ะทุกคน จะได้มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย ดีนะน้องไม่กางเล็บเลยอะ
ยังกลางไม่เป็น
อ่ะลองใส่ที่แน่นไปไหมพี่ว่าเหมือนจะแน่นมือ นะมีเจ้าของแล้วนะคะ มีเจ้าของแล้วนะอุ้ยมีเจ้าของแล้วน่ารักจังเลยน่ารักเนาะใส่ปอกแล้วน่ารักจัง โอ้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  เมียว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  เมียวลูกไม่กลัวหรอกกลัวทำไมอะเนี่ยโอเคค่ะภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นด้วยดีนะคะน้องน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วใครได้น้องแมวมาใหม่อย่าลืมพูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะจำได้ไหมคะเราต้องซื้ออะไรบ้างนะคะเมื่อกี้1 2 3มีใครจำได้คอมเมนต์เลยนะคะยังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ